เอาละครับกิจกรรมยามเช้าเริ่มขึ้น การค้าการขายเศรษฐกิจ กำลังเดินทางตามมานะฮะพาเบียงแต่ถ้าผู้ใดเตรียมชุดมานะชุดลาวงามๆมานะ จะดีมากเลย ระหว่างที่รอพระมานะครับ เราก็ได้เบิ่งบรรยากาศการใช้ชีวิตของชาวบ้านนะครับ อ้าวเรือมาแล้ว โอ้ ห่อหมกเพิ่มนะเมื่อกี้มีเรือมาจอด แม่พระกินแต่ขนมเด้อ <laughs> ขนมเบิดเลยผู้เจ้าผู้หนึ่งขนมเบิด เอา โอ้เปิดเพลงแต่เช้าแท้นอ จะเป็นกิจกรรมที่เอ็ดทุกๆเช้านะครับน้อย <laughs>
คนมาในบ้านเราจะตะโกน
ข้ามน้ำลิกข้ามน้ำลิกนะฮะข้ามน้ำลิกไป ถามผมไม่มาส้มมะม่วง
อย่าดอก
สาวๆจังสีสิพลาดบ่ได้เลยกับเซิงกาแฟกาแฟอาราบิกาน้ำตาล 0% ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวรสชาติกลมกล่อมนะครับ สวัสดียามมื้อเช้าที่เมืองเฟือง อากาศยามมื้อเช้าเย็นสบาย เมืองเฟืองเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยว ต่าง แห่กันมาหลั่งไหลกันมาชื่นชมความงดงามของเมืองและก็ชีวิตที่สโลไลฟ์ของชาวเมืองแห่งนี้ และก็มีสายน้ำตัดผ่าน น้ำใสมากเลยนะฮะ สบายดียามมื้อเช้าน้องปรารถนานะฮะมื้อนี้เจ้ามีหยังอะ
สบายดียามมื้อเช้า มี
กิจกรรมหนึ่งที่จะขาดบ่ได้เลยก็คือใส่บาตร ใส่บาตรอยู่นี้ก็คือพระสงฆ์จะ นั่งเรือมา พายเรือมา แล้วก็เฮาก็ นั่งกันอยู่ตรงนี้แหละ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ทาใส่บาตรกัน เดี๋ยวน่าจะอีกบ่ดนนะ บรรยากาศดีเนาะ
แม่น
บรรยากาศดี น้ำอยู่นี่บอกไว้ก่อนเลยว่า ไหลยังสีตลอดเลยนะครับ ไหลยังสีตลอดเลย เป็นน้ำธรรมชาติปล่อยมาจากเขื่อนนะฮะ ภูเขา เด่นเป็นสง่าเลยทั้งพุ้น แล้วก็ยังมีอีกหลายบอนเลยนะครับเมื่อวานนี้กิจกรรมแบบจัดเต็มแต่ละซุ้มแต่ละกระท่อมแต่ละแพเสียงเพลงตึมตึมตึม เอาม้วนแต่ก็มีเวลาจำกัดนะครับ สวัสดียามเช้านะครับผมผู้ไทด๊ำนะครับมื้อนี้เดินทางมาที่เมืองเฟืองนะครับ และก็กำลังจะเริ่มกิจกรรมนะครับกิจกรรมใส่บาตรยามมื้อเช้าตอนนี้เป็นเวลา6โมงกว่านะครับมาสัมผัสบรรยากาศ นะครับ อันแสนสบายและก็ชีวิตที่ slow life ที่เมืองเฟืองกันนะครับ อันนี้ก็เตรียมใส่บาตรเนาะ เตรียมใส่บาตรก็คืออยู่นี่ เจ้าของเขานะครับเจ้าของรีสอร์ทนะครับก็จะจัดอันนี้ให้นะฮะจัดชุดให้แต่ต้องสั่งก่อนนะต้องสั่งก่อน1วันนะครับ สั่งก่อน1วันบ่แม่นว่ามาสั่งเอาช่วงเช้าเราอาจจะพลาดไปก็ได้นะครับคนกำลังตื่นกันเลยนะครับพุ่นนะ ก็จะเป็นแพนะครับจะเลี่ยงไปเลยนะฮะเลี่ยงไปจนสุดเลย สุดแม่น้ำเลยเฮา ยังบ่ฮู้จักซื้อแม่น้ำอยู่อันนี้ซื้อน้ำหยังอันนี้
แม่น้ำลีก
โอ้แม่น้ำลิก
แม่น้ำ
อ๋อที่ออกไปจนพุ้นเลยเนาะ ออกไปแม่น้ำลิกนะครับออกมาจากเขื่อนอันนี้เขื่อนอย่างก็เขื่อนน้ำงึมบ่
เขื่อนน้ำลีก
อ๋อเขื่อนน้ำลิกโอเค เฮาฮู้ซื้อแล้วนะฮะตัวนี้คือแม่น้ำลิกนะครับออกมาจากเขื่อนน้ำลิก เขื่อนน้ำลิกแล้วก็เขื่อนน้ำงึมเนาะ จะสับสนกันได้จักหน่อยนะฮะอันนี้เป็นเขื่อนน้ำลิกนะครับเขื่อนน้ำลิก เอาละครับกิจกรรมยามเช้าเริ่มขึ้น การค้าการขายเศรษฐกิจ กำลังเดินทางตามมานะฮะ มกอย่างน้อนะ
มีหมกปลาแล้วก็หมกหน่อไม้
โอ้มกป่ากับมกหน่อไม้มีมกป่ามกหน่อไม้มีข้าวต้ม มามงมาม้าขนมน้ำดื่ม นี่คือชุดที่เราจะใส่บาตรกันนะครับ กะ ในนี้มีขนม มีกล้องข้าวเหนียว นะกล้องข้าวเหนียว มีธูป มีเทียน เป็นแพ็กเกจนี้ แล้วก็มีเครื่องผ้าอย่างเกาะ
ผ้าเบี่ยงบ่าย
ผ้าเบี่ยงบ่ายผ้าเบี่ยงบ่าย
ผ้าเบี่ยงอะแหละ
ผ้าเบี่ยงแต่ถ้าผู้ใดเตรียมชุดมานะชุดลาวงามๆมานะ
อืม
จะดีมากเลย นะครับ มีเรือขายของมาตลอดเวลาเลยนะ กับโคงกับเขานะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตอนนี้เริ่มขึ้นอีกมือหนึ่งนักท่องเที่ยวแห่ลั่งไหลกันเข้ามา คู่มือบอกไปก่อนนะคู่มือเลยนะครับเอาเฮาเตรียมตัวใส่บาตรกันครับ ระหว่างที่รอพระมานะครับ เฮาก็ได้เบิ่งบรรยากาศการใช้ชีวิตของชาวบ้านนะครับ กับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวส่วนมากก็มาแต่ในเมือง แสวงหา ธรรมชาตินะฮะกะเมืองเฟืองกะเป็นเมืองที่ตอบโจทย์ ชาวบ้านกะยังดำรงชีวิตกันอยู่ข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาอยู่ เดี๋ยวอย่างน้อยมีสะพานจะข้ามสายน้ำลิกแห่งนี้ สายน้ำนี้กับบ่มีหยุดไหลครับ สายน้ำลิกนะฮะเพราะว่าออกมาจากเขื่อนเขื่อนนี้ยังมีน้ำปริมาณหลายอยู่ในการปล่อยออกมา ก็เลย เอ็ดให้มองนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัวเลยนะครับ การที่เอ็ด แพสองฝั่งก็เป็นการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองเฟืองแห่งนี้ เอาละฮะเฮาถ้าพระสงฆ์อยู่นะครับ น่าจะใกล้จะมาละมั้งเพราะว่ามื้อนี้ แขกหลาย <laughs> นะคนมาใส่บาตรหลายนะฮะคนมาใส่บาตรหลายก็เลยใช้เวลาในจักหน่อยนะ น่าจะใช้เรือลำใหญ่ในจักหน่อยมื้อนี้ อ้าวเรือมาแล้ว ของไซส์ที่จำเป็นนะครับ กะที่ขนส่งนะฮะ นี่ครับจากพ่อค้าแม่ค้าที่ขี่เรือมา เป็นใดอย่างใดเบิดเลยมีฮอตมก ห่อมกก็มี เอาน้ำจะขวดเลยนะ ภูเขา เด่นเป็นสง่าเลยครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ ห่อหมกเพิ่มนะเมื่อกี้มีเรือมาจอด แม่พระกินแต่ขนมเด้อ <laughs> ขนมเบิดเลยพุ่นเจ้าพุ่นขนมเบิด
ขนม
เอา
แต่อื่น
โอ้เปิดเพลงแต่เช้าแท้นอ <laughs> โอ้ยเฮากำลังเสพบรรยากาศในจังน้อยก็บ่ได้เนาะโอ้ยกระดักกระดอเลย
บ่ให้ดื่มด่ำเลย อีสันดื่มด่ำเลยนะ
เอาละฮะกิจกรรม
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญก็เฮ็ดไป
เฮ็ดบุญเฮ็ดไปเนาะ
อืม
ฟังเพลงกับฟังไปอีกเนาะ
เพิ่นฟังเพลงก็ฟัง
ม้วนกับม้วนไป
อ๋อ
ม้วนกับม้วนแต่เสา
ฟังเพลงก็คือเปิดเพลงเต็มๆม่วนอย่างทุกคน
เอาใส่บาตรไปพร้อม
เดี๋ยวเราต้องมาใส่บาตรกัน
คึกคืนไปพร้อมบัดนี้ เอาละฮะมีพระสงฆ์หนึ่งรูปกับเณรหนึ่งรูปคือกันฮะหนึ่งองค์คือกัน ก็เป็นกิจกรรมที่เอ็ดทุกๆเช้านะครับก็ เป็นการ ใส่บาตรแบบ พระสงฆ์นั่งเรือมาแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ มาร่วมกิจกรรมจังซี่แหละนะครับ ทำบุญตักบาตร มีหยังกะใส่เข้าไป รู้สึกว่าจะมีแต่อาหารแห้งเต็มไปหมด ขนม
ต้องมีเงินนำต้องใส่เงิน
นม เนย อาหารสดก็มีอาหารสดก็มี มาม่า
ต้องมีเหมือนกัน
ข้าวเหนียวเอาแกะข้าวเหนียวกันมานี่
มาเดียว โอ้แล้ว
ข้าวเหนียวกะ ข้าวเหนียวต้องแบ่งใส่ให้พอดีด้วย น้อยเดี๋ยว ยกไปเบิดนี่ได้อยู่ <laughs> ต้องได้ใส่นะเอาน้องป้า
เบิดแล้ววะ
รู้ว่า
อืม
อันนี้ข้างจั่ว จั่วน้อย จั่วน้อย <laughs>
เบิดไง
อ่ะเบิดละ
เมื่อเราบอกเอาซะอีก <laughs> เมื่อเราซะอีก
ไปเดี๋ยวเราทารับพร เบิดแล้วไป
เดี๋ยวขอใส่ต่อ
พอกพอก พอกเหมือนแม่พอก ใช่
จะได้
นี่
ลูกเอาใส่เลยลูก
เป็นง่าย
วัดอยู่ทางไหนครับหลวงพี่
อยู่บ้านนี่แหละ
อ๋ออยู่ในบ้านนะ
อยู่สวนบ้าน
อ๋ออยู่ในบ้าน
เอา
ไปเดี๋ยวเรารับพรครับ
โนธรรมวัฏติอายุวันโนสุขัง พลังอายานะ ญาติลงนะ ทุกขปัตตาจานิทุกขปยปัตตาจานิปยสุขปัตตาจานิสุขหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตจามิหิสัมปทังปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวาอนุโมทันตุ สาธุ ส่วนเด้อออกแนวออกคำกับสู่ให้ดีมีแห่งครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเดินทางสะดวกตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคน
คนมาในบ้านมันจะสะกดนี่กัน
โอ้ คนมาจากบ้านมง
มันก็มันมาหอดบ้านม่วงมันอยู่บ้านไหนบุ
อ๋อ
มันหอดได้หอดบ้านม่วงดอกหน่อยเดียวก็หอดบ้านม่วงกันละ
โอ้ เดี๋ยวน้อยก็จะมีสะพานข้ามครับเห็นเขาตั้งเสาสะพานเอาไว้อยู่ บัก ที่นำพา รถข้ามไปข้ามมาก็อาจจะหยุดนะฮะเพราะว่าอยู่ฝั่งด้านหลังผมนี้ที่ผมยืนอยู่นี่ก็มีหมู่บ้านของคนคือกันนะครับ หมู่บ้านของชาวบ้านเต็มอยู่นะครับไฮ่นาอย่างก็เต็มอยู่ ถ้ามีสะพานมันก็จะสะดวกสบายแน่เพราะว่าแล่นจากบ้านหนึ่งมาอีกเมืองมาเข้าเมืองเฟืองมันก็จะสะดวกสบาย นั่นน่ะทางพีก็คึกคืนครับมาจากจังหวัดบึงกาฬ รถก็จะ ใส่ได้เทื่อละขั้น แพขนานยนต์มีลำเดียวฮะมีลำเดียวข้ามไปข้ามมา ระหว่างอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามน้ำลิกข้ามน้ำลิกนะฮะข้ามน้ำลิกไป แล้วก็มีรถจอดท่าอีกคันหนึ่งน่าจะเป็นรถของนักท่องเที่ยวนะฮะ ใส่เครื่องยนต์น้อยๆนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ เครื่องเรือหางยาวดีๆนี่เองมันก็มีแห้งในการผลักดันได้อยู่นะ ก็ถือว่าแห้งอยู่ ดันน้ำดัน แพขนานยนต์ ขนาดใหญ่ก็เครื่อง ก็ยังสามารถที่จะ ดันได้นะฮะ เสร็จแล้วก็จุ่มลงไป นี่แหละเอ็ดให้ มีแห้งมีแรงดันน่าจะมีแรงดันอยู่ทั้งใต้ หลาย ออกไปแล้วครับ อีกหน่อยเขาก็จะบ่เห็นแล้วฮะ สะพานตั้งลำไปละตั้งหลักไว้ละ เอาละครับเส้นทางการเดินทางนะครับเราพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางนะครับขึ้นมาอยู่ที่ปักขนานยนต์นะฮะ เดี๋ยวจังใดเข้าไปในเมืองก่อนนะครับหายังกินก่อนในเมืองนะฮะก่อนออกเดินทางกะสุดยอดแห่งบรรยากาศเลยเมืองเฟืองนี้ถือได้ว่าโอ้โห เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามมากเลยนะครับสายน้ำนี้แบบว่ายังใสแล้วก็เย็นสายน้ำนี้บ่มีขุ่นนะบ่มีขุ่นเลยเป็นสีคล้ำๆนะสีคล้ำๆออกเขียว เรือออกแล้ว มีภูเขาเป็น background ที่งดงามมาก ทางพุ้นก็เป็น เพื่อนพักเต็มไปเบิดเลยนะครับ
ห้ามโดน
โรงแรมกะพุดขึ้นป่านดอกเห็ด คนกะข้ามไปค้าขายจากฝั่งพุ้นมาฝั่งพี เป็นรถ ขายของนะครับทางพุ้นแล้วก็นักท่องเที่ยวกะ พร้อมที่จะข้ามมาทางฝั่งพุ้น นักท่องเที่ยวมีตลอดครับ เดี๋ยวเข้าเทียบท้าบริเวณนี้แล้วกะ ขึ้นไปเชิงในเมืองนะฮะ บรรทุก รถคันนี้มาคันหนึ่งได้เท่าละคันครับสำหรับรถครับเข้าพักอยู่ทางพุ้นฝั่งพุ้นนะ ฝั่งพุ้นก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับยามมื้อแลงพระอาทิตย์จะสาดส่องไปทางพุ้นเอาโดดน้ำนี้เข้าเย็นสบายเลยนะครับบ่หนาว ฮอดแล้ว
สบายดี
สบายดีสิไปไส
ไปงาน
ไปเฮือนอยู่ไส
ว่าน้อย
อ๋ออันนี้ไปยังไปหน้าบ่ โอ้ไปบายบายเร็ว บายบาย จ่ายเงินแล้วบ่ เอารถ ขาขายไปแล้วฮะ เดี๋ยวเบิ่งรถขาขายอันนี้มียังขายแน่นี่มีมะขามโอ้ไม่มาส้มมะม่วง
ขาม
เฮ้ยอย่าดอก <laughs> ต้องขายพักนะ
<laughs> โอเคบ๊ายบายเมืองเฟืองนะครับพบกันใหม่นะฮะมีโอกาสเราก็จะมาอีกเพราะว่าใส่น้ำนี้ใสมากนะเป็นสีข้ามสีเขียวสีใสคุณเด็กน้อยโดดน้ำพุ่นน่ะ เด็กน้อยแถวนี้เขามักเล่นน้ำเนาะ
ได้
โดดน้ำแหม่
โดดน้ำเลย โชว์เร็ว